ทุกข์นักรักนี้ เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวัน นางปตจาราบังเกิดในครอบครัวเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี พอโตเป็นสาวได้ลอบรักใคร่กับคนรับใช้คนหนึ่งของตน เมื่อบิดามารดากำหนดวันที่จะยกให้ชายหนุ่มซึ่งมีชาติเสมอกัน นางจึงหนีไปกับคนรักพร้อมด้วยทรัพย์จำนวนหนึ่ง ไปอยู่ยังหมู่บ้านที่ห่างไกลออกไป ได้รับความลำบาก ต้องทำกิจเช่นหุงต้มด้วยตนเอง ต่อมานางตั้งครรภ์ จึงอ้อนวอนสามีให้พากลับไปคลอดที่บ้านบิดา สามีก็คอยบ่ายเบี่ยง นางรอให้สามีไปนอกบ้าน แล้วบอกคนที่คุ้นเคยกันว่าจะไปบ้านบิดา จากนั้นก็เดินทางไปโดยลำพัง สามีรู้ข่าวจึงตามไปทัน พอดีนางเจ็บท้องแล้วคลอดบุตรในระหว่างทาง สามีจึงพากลับ ต่อมานางตั้งครรภ์อีก และเรื่องก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน ต่างกันว่าขณะที่นางเจ็บท้อง ฝนอันไม่ใช่ฤดูกาลก็ตกลงมาอย่างหนัก นางจึงให้สามีทำที่กำบังฝนให้ สามีก็ไปสำรวจดูสถานที่ เห็นพุ่มไม้บนจอมปลวก จึงเข้าไปตัดด้วยมีด ทันใดงูร้ายก็เลื้อยออกมาจากจอมปลวก กัดเขาล้มลงตายคาที่ ระหว่างนั้นนางก็คลอดบุตรอีกคน ทารกทั้งสอง ทนลมฝนไม่ไหว ร้องไห้เสียงดังลั่น นางเอาทารกทั้งสองไว้ระหว่างอก สองเข่าสองมือ ยึดพื้นดินไว้ เอาหลังสู้ฝนทนทุกข์อยู่ในท่านั้นตลอดคืน เมื่อสว่างฝนหยุดแล้ว นางก็เอาลูกคนเล็กนอนบนเบาะผ้าเก่า โอบด้วยมือไว้กับหน้าอก แล้วจูงลูกอีกคนเดินตามทางที่สามีไป พบสามีนอนตายอยู่ใกล้จอมปลวก จึงร้องไห้รำพันว่า เพราะเราสามีจึงตายในทางเปลี่ยว แล้วเดินมาถึงแม่น้ำซึ่งมีน้ำประมาณแค่เข่า นางไม่อาจพาลูกข้ามน้ำพร้อมกันได้ จึงพักลูกคนโตไว้ฝั่งนี้ พาลูกคนเล็กข้ามไปฝั่งโน้นก่อน วางเบาะบนกิ่งไม้ที่ปูไว้ แล้วให้ลูกนอนบนเบาะ แล้วก็จะไปรับลูกอีกคน แต่ไม่อาจจะละลูกอ่อนได้ จึงกลับไปกลับมาแล้วแล้วเล่าเล่า ขณะที่นางไปถึงกลางแม่น้ำ เหยี่ยวตัวหนึ่ง เห็นเด็กอ่อน ก็นึกว่าชิ้นเนื้อ จึงโผลงจากอากาศ นางเห็นเหยี่ยว จึงยกสองมือไล่ ปากก็ส่งเสียงดังๆสามครั้ง เหยี่ยวไม่ได้ยินเสียงเพราะไกลกัน ก็เฉี่ยวทารกนั้นเหินขึ้นฟ้าไป ลูกคนโตเห็นมารดายกสองมือส่งเสียงดัง ก็นึกว่าแม่เรียก จึงโดดลงน้ำและถูกน้ำพัดไป นางเดินร้องไห้คร่ำครวญว่า ลูกคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไป อีกคนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีหรือก็ตายในที่เปลี่ยว นางเดินไปพบชายผู้หนึ่ง เมื่อสอบถามดูก็ทราบว่าเป็นชาวสาวัตถี นางจึงถามถึงบิดามารดาของตน เขาก็เล่าว่า เมื่อคืนที่ฝนตกตลอดคืน เรือนได้ล้มทับคนทั้งสาม คือเศรษฐี ภริยาเศรษฐี และบุตรชายเศรษฐี ทั้งสามคนต่างก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน ควันนั่นยังปรากฏอยู่เลย ขณะนั้น นางไม่รู้สึกถึงผ้านุ่งที่หลุดลง ได้กลายเป็นคนบ้าเพราะความเศร้าโศก จึงบ่นเพ้อว่า ลูกทั้งสองก็ตาย สามีเราก็ตายในที่เปลี่ยว บิดามารดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน คนทั้งหลายเห็นนางผู้เร่ร่อนอยู่โดยไม่มีผ้านุ่ง ก็เอาก้อนดินและท่อนไม้ขว้างเพื่อขับไล่นาง พระศาสดาประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ในที่ประชุมชาวพุทธณพระเชตวันวิหาร ทอดพระเนตรเห็นนางกำลังเดินมาแต่ไกล ทรงดำริว่า เว้นเราเสีย ผู้อื่นจะเป็นที่พึ่งของหญิงผู้นี้ได้หามีไม่ จึงทรงดลใจให้นางบ่ายหน้ามายังพระวิหาร มีผู้ห้ามไม่ให้นางเข้ามา พระศาสดาตรัสว่า อย่าห้ามนางเลย เมื่อนางเข้ามาใกล้ พระองค์จึงตรัสว่า จงได้สติเถิด ทันใด นางก็กลับได้สติเพราะพุทธานุภาพ รู้ตัวว่าไม่มีผ้านุ่ง เกิดความละอายจึงนั่งคุกเข่าลง ชายผู้หนึ่งก็โยนผ้าห่มให้นาง นางนุ่งผ้านั้นแล้วก็ไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์ด้วย เหยี่ยวเฉียวเอาบุตรของข้าพระองค์ไปคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ถูกน้ำพัดไป สามีหรือก็ตายในที่เปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายต่างถูกเรือนทับตาย และถูกเผาอยู่ที่เชิงตะกอนเดียวกัน พระศาสดาตรัสตอบว่า อย่าคิดเลยปตาจารา เธอมาหาเราซึ่งเป็นที่พึ่งของเธอได้ ก็บัดนี้เธอหลั่งน้ำตา น้ำตาที่ไหลออกของเธอผู้ร้องไห้อยู่ในสังสารวัฏนี้ ในเวลาที่ปิยชนผู้เป็นที่รักมีบุตรเป็นต้นตาย อย่างมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก เหตุไรเธอจึงประมาทอยู่เล่า พระดำรัสเรื่องสังสารวัฏ ทำให้ความโศกของนางเบาบางลง พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ปตาจารา ขึ้นชื่อว่าปิยชนผู้เป็นที่รักเช่นบุตรบิดาเป็นต้น ก็ไม่อาจเพื่อเป็นที่ต้านทานเป็นที่พึ่ง หรือเป็นที่ป้องกันของผู้ที่กำลังไปสู่ปรโลกได้ ดังนั้นปิยชนเหล่านั้น แม้มีอยู่ก็เหมือนไม่มี บัณฑิตรู้ความข้อนี้แล้วสำรวมในศีลของตน แล้วชำระทางไปพระนิพพานโดยเร็ว เมื่อจบพระธรรมเทศนา นางปตาจาราก็บรรลุโสดาบัน ภายหลังได้บวชเป็นภิกษุณี แล้วเจริญวิปัสสนาจนบรรลุอรหัตผล ท่านที่มีความทุกข์โศก ขอให้ลองเทียบกับความทุกข์โศกของนางปตาจารา ท่านอาจรู้สึกดีขึ้น นางปตาจารามีประวัติที่น่าเศร้ามาก ต้องผจญกับความทุกข์โศกหลายระลอกในช่วงเวลาเพียงวันเดียว จึงกลายเป็นคนบ้าไร้สติ นางเร่ร่อนไปถึงพระเชตวัน อาศัยพุทธานุภาพ นางก็กลับได้สติและเริ่มรำพันถึงคนรักทั้งหลายที่จากไป พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า ในสังสารวัฏอันกำหนดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้นี้ ทุกคนต่างก็พลัดพรากจากบุคคลที่ตนรักนับครั้งไม่ถ้วน น้ำตาแห่งความโศกที่ไหลรินออกมา รวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก นางได้ฟังแล้วก็เกิดสลดสังเวช คลายความโศกลง